สวัสดีครับ ผมนายนราวิชญ์ มณีอภิฐา รหัส 641127 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องพอดแคสต์ พอดแคสต์คือคอนเทนต์ประเภทหนึ่งที่คล้ายกับการจัดรายการวิทยุ โดยจะมีผู้ดำเนินรายการเพียงคนเดียวหรือหลายคน มาแชร์ความรู้และประสบการณ์ในด้านต่างๆ ในรูปแบบคลิปเสียง ทำให้พอดแคสต์กลายเป็นที่นิยม เพราะสามารถฟังเนื้อหาดีๆ ไปพร้อมกับการทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเอง สไตล์คอนเทนต์บนพอดแคสต์ สไตล์คอนเทนต์ของพอดแคสต์จะเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบรายการวิทยุ หรือเป็นเสียงแบบดิจิตอลนั่นเอง ซึ่งประกอบด้วยคอนเทนต์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ การตลาด ความบันเทิง หรือเรื่องเล่าจากประสบการณ์ โดยจะมีผู้ดำเนินรายการคนเดียวหรือสองคนก็ได้ ซึ่งพอดแคสต์เป็นที่นิยมด้วยไลฟ์สไตล์คอนเทนต์ที่ฟังง่าย เหมือนมีคนมาย่อยข้อมูลที่ฟัง อยากรู้ให้ฟังและแบบละเอียด เข้าใจได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องไปอ่านหนังสือหรือจมกับทะเลข้อมูลเป็นเวลานาน จึงทำให้พอดแคสต์ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และมีหลายแพลตฟอร์มนำฟีเจอร์พอดแคสต์ไปพัฒนาให้เข้ากับระบบของตนเอง โดยพอดแคสต์ที่ผมจะยกตัวอย่างมาในวันนี้นะครับ คือพอดแคสต์เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ พอดแคสต์ทางธุรกิจนะครับ มีประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับ คือทำให้เราดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในโลกโซเชียลนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในโลกโซเชียลปัจจุบันนะครับ ผู้คนที่มีแฟนคลับหรือฐานเสียงอยู่แล้ว จะต่อยอดไปได้ไวกว่า เร็วกว่าคนที่ต้องมาเริ่มตั้งแต่ยังไม่มีฐานเสียงนะครับ โดยเป็นการบ่งบอกว่า 1. สินค้าที่เรานำเสนอหรือผลิตออกมาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือค้นหาเป็นเวลายาวนานนะครับ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้านะครับ หรือผู้ที่สนใจในบริการของเรานะครับ 2 นะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลที่ไม่เคยพบ หรือว่าไม่เคยเห็นเราเลยนะครับ ในโลกโซเชียล ได้เข้ามาศึกษาหรือว่าได้เข้ามาพูดคุยได้ฟังความคิดหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพื่อให้เขามองว่าโอเคไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนคนนี้นั้น มีความคิดดีทำดีนะครับ หรือว่ามุมมองไปในทางที่ถือว่าเป็นคนดีนะครับทำให้มีความน่าเชื่อถือว่าผู้คนคนนี้จะไม่โกง จะไม่นำสิ่งที่ไม่ดีมาให้แก่เรานะครับ 3 เป็นการให้ผู้ที่สนใจในสินค้าได้ติดต่อกับเราโดยตรงเลยนะครับ หรือว่าพิมพ์มา หรือว่าคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับว่า ไม่ว่าจะท่านจะ สงสัยหรือว่ามีข้ออะไรที่อยากตอบสอบถามเข้ามา เราก็จะตอบโดยตรงทันทีเลย ไม่ต้องแบบไปรอแบบ ปล่อยเวลาไว้แล้วค่อยมาถามหรือว่า ใช้แบบว่าถามไปแล้วยังไม่ได้คำตอบต้องรอนาน ทำให้เป็นค้างคาใจนะครับว่า จะ ทิ้ง เราหรือเปล่าถ้าสมมุติเรานำผลิตภัณฑ์ของคุณไปใช้นะครับ เป็นการยืนยันเลยว่า เราจะดูแล ผลิตภัณฑ์ดูแลลูกค้า ที่เราได้นำเสนอไปอย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอจบการพูดเท่านี้ สวัสดีครับ